ย่างกบให้หนังมันไหม้ครับ แล้วจะเอาไปออมครับพี่น้อง ย่างกบก่อนให้หนังมันไหม้ก่อนครับเฮ็ดกินแบบบ้านเฮาครับพี่น้อง ย่างให้หนังมันไหม้ก่อนพี่น้องแล้วก็เอาไปออมคือบ้านเฮาแต่ก่อนน่ะ มันจังเป็นตากินครับ มันจังแซ่บ มันจังหอม พอแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะเอาไปออมครับ เมนูต่อไปคือย่างหนูครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เมนูต่อไปครับ ย่างหนูตีนต่ำสองตัวครับ อ่อมกบแล้วก็ย่างหนูกินข้าวเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ สุกแล้วครับพี่น้อง ไปกินข้าวนำกันครับ ไปพี่น้อง ไปอ่อมกบอยู่บ้านมันบัดนี้ พริกใส่ลงไปครับ พริกใส่ลงไป มะขามเปียกครับ ตอนครับนี่ ใส่ลงไปเลย กบครับพี่น้อง กบที่เราเตรียมไว้ ที่ไปย่างมาว่าหั่นละ ไปย่างมาว่าหั่น ต้องมาชำแหละอีกเทื่อนึงครับ เตรียมไว้ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวต้องเอามาคั่วให้มันสุกอีกเทื่อนึงครับ หมากบวบครับพี่น้อง หมากบวบใส่ลงไปเลย หมากบวบที่เตรียมไว้ครับ หมากบวบนาครับ หมากบวบใส่ลงไปแล้วครับ ถ้าให้หมากบวบสุกก็คือว่าสุกเลยครับพี่น้อง อันนี้ลูกโดดเด้อพี่น้อง ลูกโดด ไผมักเผ็ดก็ใส่ลูกโดดลงไป เติมน้ำหน่อยนึงครับ พอได้ซด ใส่ผงนัวลงไปครับ ผงนัวลงไปเลย น้ำปลาครับพี่น้อง ผักชีลาวครับ ผักชีลาวเฮาลงไปเลย ผักชีลาวนี่ของเด็ดครับ ที่เด็ดเลย ตบท้ายด้วยผักขะแยงครับ ผักขะแยงนาบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ไปครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง อ่อมกบ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันบัดนี้ เอ้ย หอมผักขะแยงห่วยๆ เลยบัดนี้ มาใส่น้ำหลายอยู่ น้ำขึ้นหน่อยๆ ครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาครับ มาแซ่บนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันครับ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะ นี่ก็อ่อมกบพี่น้อง อ่อมกบแล้วก็ปิ้งหนู นี่ครับ ที่เด็ดเลยครับ ปิ้งหนู เด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง นี่ครับ ปิ้งหนูตีนต่ำ แล้วก็อ่อมกบน้อยครับ เสียบๆ นี่เขาครับ นี่เจ้าของตลาดลาวเหมือนแหละพี่น้อง ตลาดลาววันอาทิตย์ มาครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันมา ซีมฝีมือเจ้าของมันบ่ได้อ่อมเป็นปีแล้วครับ จักสิเป็นจั่งใด อ่อมกบใส่บักบวบสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่หนู ผมเลือกตัวหน่อยครับหนูไอ้ตัวใหญ่มันยากสุกกว่า กันตำน้ำกระปูใส่แห้งแซ่บกว่านี้พี่น้อง อ่อมกบนะผมจะบอกให้เลย ใส่ผักชีลาว ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง ขาอ่วงหนู แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับคลิปนี้ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องช่องปูท่องเมืองละสี Channel ครับช่องน้องไม้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ